อ่าสวัสดีครับพบกับเจ้าพ่อพาหลงนะครับ วันนี้เรามีทริปแบ่งปันสุขนะครับ ให้กับน้องๆนะครับ ตาม อ่าอำเภอนะครับที่อยู่ รอบๆโคราชนะครับ วันนี้เราจะไปแจกขนมนะครับ ครับหลังจากเมื่อกี้เราซื้อขนมในวิโก้นะครับ เราก็ได้ขนมมาประมาณสัก เขาเรียกว่าอะไรหกแพ็คเจ็ดแพ็คนะครับ ครับผมตอนนี้เรามาอยู่กับที่ปั๊มเชลนะครับ รอเพื่อนๆในกลุ่มนะครับ มานะครับ ก็คือเวลานัดก็เขาบอกว่าประมาณเก้าโมง กว่าๆนะครับแต่
ตัดไอ้ร้านร้านแม่พี่แม็กใช่ไหม
อ่าใช่
โอเคพี่กินรอเลยใช่ไหมมายัง
อ่าเดี๋ยวเจอกันรีบๆออกมา เร็ว โอเคพี่นี้เราจะไปไหนกันพี่
อ๋อคือเราจะไปหมู่บ้านตลิ่งชันนะเพราะว่าตรงเขาบอกว่าตรงจุดเนี้ยหมู่บ้านมันจะห่างจากพื้นที่ตรงนี้ไกลนะแต่ผมไม่รู้ว่ากี่กิโลนะแต่
อืม
ไม่เคยมา
สวัสดีครับสุดหล่อพี่เอาขนมมาแจก ให้ฟรีเลยไม่ได้คิดตังค์เลยเนี่ย
หนูมาหนมก่อนลูกมามาหนมก่อนลูก
เอาอะไรเร็วๆมา
มามาเลือกเอาลูก
อ่าเนี่ยคนละอัน
อ๋อนี่นี่นี่
จ้า
แล้วอะไรก็ทำกินให้ผมผมซื้อ
ที่ก็หลักฐานนะเต็มๆเลย
คือคือ
มึงจะเอาอะไรเจติดวัด
อันนี้ฝากด้วยนะครับผลงานของผมนะครับเนเฟนเดย์นะครับเราก็จะติดวัด
อันนี้ที่ทำ OnlyFans ใช่ปะ
ฮะ friend friend แปลว่าเพื่อนเพื่อนแปลว่า day วันนี้วันเพื่อนนะครับเรามาด้วยกัน
นี่อันนี้เราวันนี้เรามีกิจกรรมนะคือเอาขนมมาแจกน้องๆ ใช่ไหมเราจะเอาขนมมาแจกน้องมึงสนใจกล้องกูหน่อย
ใช่ครับเรา เราก็วันนี้เราก็จะมาแจกขนมให้กับน้องๆนะครับผมวันนี้
นี่ฝากช่องเลยไหมเนี่ย
นี่ครับช่องผมนะครับ
ไม่ลงไม่ทำไม่ลงไม่ลง
ไม่ได้ไม่ยอมนี่ครับเดี๋ยวเราจะ เอาแจกกับรถมอเตอร์ไซค์นะครับเนี่ย
นี่ น้องๆมารอแล้วครับเดี๋ยวเราไปแจกขนมกันนะครับ วันนี้เราจะฝากไว้ที่วัดนะครับหนึ่งห่อนะครับ ให้เขาไว้
เขาว่า
ไว้ทำบุญนะครับ
เอาไหนดีครับ
ให้หลวงพี่ ถวายเลย
ถวายหลวงพ่อเลย
นี่ครับเป็นตัวแทนนะครับตัวแทนน้องเน
จะจ้องหอยไอ้นี่ให้
อ๋อโอ้ยดีอ่ะครับพ่ออย่างเงี้ย
นะครับ
หอยได้ทุกอย่างเลยอะไร
นี่นะครับ ฝากพี่ปอด้วยนะครับฝากถ่ายรูปด้วยนะครับ
ยิ่งมากยิ่งดีให้เต็มศาลานี่
เรามาด้วยกันนะครับ
ใช้เลยครับ ต้องมารอรับขนมนะครับเดี๋ยวเรา แจกน้องๆกันนะครับ <laughs> เราได้เยอะเขาเลยนะเราล่ะ ได้ขนมแล้วกลับนะครับพี่ บ๊ายบายครับบ๊ายบาย เที่ยวให้สนุกนะ ถอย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  อ่าตอนนี้เรามาแวะพักกินกาแฟนะครับ ที่รถ สวยๆนะครับ ช้างเหยียบไหมพี่
อันนี้อ่าโตโยต้าครับ
โตโยต้าเอาไม่ใช่ เราก็ไม่รู้รุ่นนะว่ารุ่นอะไร
ตัวนี้เป็นโตโยต้า อาร์ เอ็น ยี่สิบครับ
ไอ เอ็น ยี่สิบนะครับนี่รถพี่เขาสวยนะครับ สวยมากครับรถพี่เขาจัดได้โอเคเลย ครับนี่วิวหาดจอมทองนะครับคอนบุรีนะครับ อ่าน้องเนจะ
เห็นไหมตรงโค้งใหญ่ที่พี่จะบอก
ติดสติ๊กเกอร์นะครับ
แปะสติ๊กเกอร์นะครับนี่
แยก
นี่
เนแฟนเดรนะครับผม
อ่า
ครับ
โค้งใหญ่มันจะมีเขียนว่าบ้านโคกใหญ่มันจะมีซอยอ่าเลี้ยวเข้าไป
เจิมก่อนเลยครับคนแรก
ซ้ายมือหรือขวา
ขวามือครับ
อ่า
เข้าไปข้างในมันก็จะเป็นหมู่บ้านเยอะๆพี่
เรียบร้อยครับ
แต่มันจะไปอ่าทางก็ไม่ได้กันดารมากก็ก็มีหลุมมีมีบ่อเป็นบางช่วงครับ
อ่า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 ใช่ใช่ผมชอบประมาณนั้นแต่ว่ามันมีเด็กน้อยก็ปะปายกัน
อ่าใช่ครับน่าจะมีเด็กน้อยแบบ
ติดตรงไหนก็ได้ที่ไม่ที่อยู่ใกล้เนครับ
เฮ้ย พอเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวมาคุยแล้วเพราะน้องเขาบอกว่าเส้นเนี้ย
ตรงนี้ครับ
น่าไปตอนแรกผมตอนแรกผมกะว่าจะไปอะไรนะ
ฝากด้วยนะครับพี่
โอเคครับโอ้โห
ไปอะไรนะซับสะเดาหรืออะไรบาง
สวยมากเลยครับแปะแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
เฮ้ยของกูสิครับ
อ่ะ
เออ
โอ้ซักเดาเหรอพี่
เร็วจริงๆ
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้นี่ไง ใช่ครับ
อืม เออน่าน่าน่า
แต่พูดถึงวิววิวมันก็จะดีกว่าที่พี่จะไปทางหนองบอนนะ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้วิวตรงนี้ดีกว่า
ใช่ครับ
แต่ว่าทีมงานครั้งนี้มาเขาจะเป็นช่างภาพให้เห็นหน้า
อันนี้อันนี้เขามาตีปลาบ่อย
ตีปลาผมไม่รู้ถ่ายหรอกแต่ว่าผม โปรโมทให้หนังไงเคยเห็นเคยเห็นไอ้ไว้ไอ้ไว้ไว้ผมมาเห็นเขากำลังกำลังกำลังตั้งผมเห็น แล้วตอนนี้ เราไม่ได้ซื้อในตลาดยาโมนะแต่ว่า เขาเรียกว่ากระจายรายได้สู่ชุมชนไงเขาหาปลาแบบไหนเราก็กินอย่างนั้นอ่ะคือซื้อปลาเขาอ่ะ
หลังทริปทริปที่กำเนิด
อันนี้คือพี่หมู
ได้
Only Fan Thailand นะครับ Only Thailand
ประมาณนั้นก็เดี๋ยวคราวหน้าเราก็มาแต่งกินแต่ว่าการแต่งกินของเราอ่ะ เราต้องซื้อปลาเขาไอ้อย่างนั้นก็เป็นปลากระชังใช่ไหมแต่ว่าเอาเป็นปลาที่เขาหา
พี่หมูตอนนี้เราถึงทาง ทางลูกรังแล้วนะ
ทางไหนเนี่ย
ตรงมาทางนี้พี่
ต้องตรงอีกอ่ะไกลไหม
ประมาณสิบห้าโล
สิบห้ากิโล
ห้าโล
ใช่
พี่เคยมาไหม
ไอ้เส้นนี้มันไปตรงไหนนะคุณปอ
ไป บี เอ็ม Camp ครับ
ตรงนี้ไป บี เอ็ม Camp
ใช่ใช่
เอาแล้วที่เราจะไปแจกของหมู่บ้าน
ก็ซับสะเดาเลย บี เอ็ม Camp ไปเราไม่ได้เข้า บี เอ็ม Camp ครับเลยตรงเข้าไป
อ่าได้ได้ก็งานนี้ก็ต้องให้คุณปอนำนำทางเนาะ
นำเลยทางตรงไปเรื่อย
ตรงไปเรื่อยสมมติผมบีบแต่เมื่อไหร่เราค่อยถ่ายคลิปกันคนละคัน เออไป
ไปลุย
ไปพี่ลุยไป นำเลยพี่หมู
รถไฟได้
อะไรอีกกี่ด้าน
นี่หมู่บ้านทรัพยาครับ
มาครับมาใครมาเอาขนมแล้วครับไปเดี๋ยวเราแจกขนมเลยนะพี่หมู
มามาจ้ะมามาจ้ะ
อ่าลูกอ่า
นี่น้อง
อ่าไปฝั่งนู้นมา
อันนี้ครับมา
อันนี้ด้วยเนี่ยแจกอันนี้
มามาหาพี่มาหาพี่รับแล้วก็มาหาพี่ครับ
เอาหนูอ่า
ไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกัน
เอาหนู เอาหนูไปเอาหน่อยไปเอาหน่อยค่ะ หนู ทำไงกันสวัสดีค่ะคุณสวยอ่าสวัสดีค่ะ
<laughs>
เอาไปนี่นี่นี่ให้ให้ลูกด้วยให้ลูกด้วย
เอาตัวเล็กเอาตัวเล็กตัวเล็ก
ตัวเล็กตัวเล็กลูก
อ่ะน้องผู้หญิงคนนี้
ไปกันทุกคนยัง
ให้คน
อ๋อเดี๋ยวจะฉีดไปเรื่อยๆนะเจอใครก็จะแจกเรื่อยๆ
เอาไปเอาไปเพิ่มเอาไปเพิ่ม
แจกเรื่อยๆ โอเค ไปแบ่งกันเนาะ
เมืองโคราชนี่แหละครับ
โคราชตัวเมือง
จมไปครึ่งคันแล้วนะครับเดี๋ยวเราต้องไปต่อนะครับเนี่ย
นี่คือสภาพนะครับรถ อยู่กลางดงทราย ซาฮารา ช่วยด้วยโดนลุม มาแล้วครับสองคนพี่หมูกับน้องเนนะครับ ไปแล้วครับ มาแล้วครับ
ครับสวัสดีครับ ครับ อย่ามานอนตกเลยครับ เอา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 ไหนก็เอาลูกเอาเอาหมดนี้แหละลูก
เดี๋ยวไปเจอกันหมดเลยเจอ
ครับผมครับ
โอ้ตายแล้วตายแล้ว
ครับครับแล้วแจกยิ้มแล้วแจกยิ้มครับครับครับแจกยิ้มแจกยิ้ม
ครับ กับแก้มกับแก้ม
แจกยิ้มแจก
นึกว่าเราจะมานอนในพักผ่อนแคมปิ้ง อ๋อมาได้ไป
เขาประทับใจกันมากเลยครับผมล้มนี่เขาประทับใจกันมาก
โอ้ยเสียดายอ่ะ
เรื่องปกตินะขับรถมันต้องมีล้ม
ก็เราจอดที่ร้านค้าครับระหว่างทาง โอ้ลูกอะไรอย่างงี้ขายยังไง
ลูกยี่ห้า
อ่า
สองลูกสามสิบ
เราผ่ากินตรงนี้เลยเอา สองลูกสามคนไหวไหม
ไม่ไหวเอาผ่าลูกเดียวก่อน
อ่าลูกเดียวก่อน
เอาลูกไหนอ่ะไอ้ไอ้ไอ้นี่นี่คือแตงแตงแตงเหลืองหรือแตงอะไรเนี่ย
เอาเอา
แตงไอ้
แตงสีแดง
สีแดงพันหญ้า
อ่าอ่าอ่า
เพียงเพียงเม็ดออกให้ผมได้ไหม เดี๋ยว ขอบคุณครับพี่ แตงโมนะครับ แต่ลองชิมนะครับ
ไม่เป็นไรครับกินกินเดี๋ยวเดี๋ยวกินแตงโมก็ชุ่มฉ่ำแล้วครับ โอ้โหดูเลยครับแตงโมในสวนนะ
พี่ก็ปล่อยให้มันครบทุกคนดิพี่ อะไรวะ
คือมันต้องชิมก่อนไง อืม
หมู
อืม
ขอเท่าไหร่ มีน้ำไหม
ลูกละสิบบาทเหรอ
อยู่ในป่า
เมื่อก่อนนี่นะ
ของชาวบ้านนะครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เรามาเพื่อไทยช่วยไทยคนไทยเหมือนกันนะครับ
ครับก็ เมื่อก่อนลูกเท่าไหร่นะจ๊ะ
เขาขายสิบบาทแล้วมั้ง
สิบบาทเหรอโอ้โหนะ
ไม่ใช่เหรอ
ได้เหรอได้ใช่ไหมสิบบาท
ก็ปลูกเอง
อ๋อ
นะครับมาแจกยิ้มนะครับ
เออ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ๊ายบายเจอกันใหม่นะครับโอ้ไปเราลุยกันต่อ ว่าไงเรา
เป็นไงบ้างพี่วันนี้
หิว
อยู่กำลังหมดครับ นะก่อนกลับบ้านก็แวะทานข้าวกันก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากติดตามด้วยนะครับเจ้าพ่อพาหลง โอลี่ไทยแลนด์เนแฟนเดย์ทริป
เจอกันนะครับผม
สวัสดีครับ
เลยอันนี้
ฝากกดไลค์กดตามกดปักตะไคร้อะไรก็ปักไปเถอะครับแล้วแต่คุณท่านเลยครับ <laughs> ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
กระทืบด้วยกระทืบด้วยกระทืบลงกระทืบไลค์
ไปเรื่อยๆ
Hanya gelap dan gelap lagi di sana sini. Tak kulihat bulan bintang apalagi matahari.
อ๋อ
Gerhana total, kabut global membuat segalanya makin gak masuk akal.
ดูดิโคตรเท่ที่ได้นะบอกเลย
Tak lagi mampu bedakan benar atau salah. Merasa ditelanjangi dan ditipu secara lagi-lagi terperangkap. Kemanapun ku pergi aku lihat hanya gelap.